เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูอะไรข้างบ้านนะ นี่พามาดูอะไร หนึ่ง สอง สาม สามรัง สี่รัง ห้า หก เจ็ด เจ็ดรัง ในอันนั้นมีตัวด้วยนะ เมื่อกี้ มันเหมือนมีตัวหนึ่งอะไต่เข้ารูไป แล้วก็อีกตัวหนึ่งยื่นอาหาร ยื่นปากออกมากินอาหาร นี่อันนี้ก็มีบินออกไปเมื่อกี้ มันมืดเนาะ มีเยอะเลย มีเยอะเลย นู่น เห็นไหม นี่อีกเต็มเลย โอ้เห็นไกลๆนู่นไหม นู่นน่ะ ตัวมันบินออก มีแต่อันยาวๆทั้งนั้นเลย นี่บินออกมาแล้วอุ้ยเห็นไหม นี่บินออกมาอีกแล้ว โอ้ยถ่ายไม่ทันเลย อันนี้มันไม่มีปล่องยาวๆ อันนี้ปล่องสั้น นี่อันนี้ปล่องยาวมาก เห็นไหม นี่ให้ทายว่ามันอยู่ตรงไหน มันไม่ได้อยู่ในป่าหรืออยู่ในอะไรนะ นี่ อยู่ข้างครัวเลย เห็นไหม เห็นปะ มันมาสร้างเยอะมากเลยนู่นนะ ต้นนู้นไปถึงต้นมะพร้าวต้นไหน นี่ต้นข้างหลัง มีอันนึง นี่อันนึง นี่นี่นี่ เห็นอันนี้ไหมเห็นอันนี้ไหม นี่ ต้นนี้หลายอันเลยแต่มีแต่อันเล็กๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อันนี้เจ็ด ต้นนี้มีเจ็ดอัน แค่ต้นนี้ต้นเดียวมีเจ็ดอัน ต้นนั้นมีหนึ่ง สอง สาม สามอัน นี่ตัวมันบินไปบินมานะ ข้างบ้านก็มีต้นไม้นะ ดูซิมีไหม ไม่มี ตรงนี้เป็นสวนมะม่วงเขา ก็ไม่มีนะ เห็นไหม เห็นต้นไม้ไกลๆนั่นไหม ก็ไม่มีเนาะ มันมาอยู่แต่ตรงนี้เลยอะ นี่ จืด โห ดูรังในบ้านดิ เห็นไหม นี่ รังนี้ โอ้ สร้างบานมากเลย เป็นพวงเบ้อเร่อเลยนะ อันนี้สั้นๆ อันนี้เป็นรังที่เขาทำตกนะคะ ที่เราไม่ได้เก็บมา นี่เนาะ อันนี้หนึ่งอัน นี่สอง อันนี้สาม นู่นอีกสี่ คือที่เราเอาไปแขวนมันไม่ใช่ว่าเรามาสอยที่ต้นนะ เรามาเก็บเอาแบบเนี้ย แม่มาเก็บ ถ้าเรา ถ้าเราไม่มาเก็บมันก็จะเป็นแบบเนี้ยค่ะ มันก็จะเปื่อยไปเพราะว่าฝนตก เห็นไหม เขาทำติดไม่แน่นอะ เนี่ย เรียงเลยเห็นไหม ถ้าเขาเกี่ยวกับใบไม้ไว้น้อยอะ มันก็จะหล่นง่ายเวลาลมพายุมาแรงๆ เห็นเนาะ เดี๋ยวพามาดู มันไม่ได้สร้างเฉยๆนะ มันสร้างมัน มีออกแบบด้วยนะ อันนี้เก็บมามันตก มันตกแล้วเอาขึ้นไปผูกให้มันไม่ได้ เพราะว่ามันสูง มันสร้าง มันสร้างตรงจุดไม่ค่อยดี มันไม่แน่น มันก็หล่นไปบ่อยมากเลย เห็นว่าอันไหนที่มันไม่ ไม่มีปล่องยาวๆ มันจะเป็นที่เกาะตรงนี้ อันนี้คือที่เกาะมัน แม่บอกอันนี้เป็นรังตัวผู้ นี่ แล้วก็ปล่องยาวๆ เห็นไหม เห็นไหม มันไม่ใช่ยาวอย่างเดียวนะ แบบนี้ก็มี แล้วแต่ตัวไหนจะดีไซน์ แต่เมื่อกี้ที่อยู่บนต้นไม้มันยาวยาวกว่านี้อีกเท่านึงเลยนะ โอเค พามาดูกัน นี่มันเป็นรังนกกระจาบนะ ที่มันมาอยู่ใกล้บ้านมากๆเลย ที่นี่ชอบมีรังนก นี่ อันนี้ก็รังนกมาสร้างไว้บนต้นลำไย แล้วก็หล่น อันนี้รังนกน่าจะเป็นนกเขา โอเค แค่นี้ค่ะ